นักพูดเก่งๆระดับโลกไม่ว่าจะเป็นบิลคลินตัน โทนี่โรบินส์ บารักโอบามา โอปราห์วินฟรีต่างยอมรับว่าที่พวกเขาเนี่ยประสบความสำเร็จในการพูดได้เพราะพวกเขาล้วนเป็นนักอ่านครับ เพราะการเป็นนักอ่านจะช่วยให้เราเป็นนักพูดที่ยอดเยี่ยมได้ด้วยสาเหตุอย่างน้อย หก ประการนี้ครับ หนึ่ง การอ่านหนังสือทำให้เรารอบรู้และยังทำให้เราเป็นคนมีสมาธิดีด้วย สอง การอ่านหนังสือเนี่ยนะครับอาศัยสมาธิและความตั้งใจ ซึ่งล้วนแล้วแต่ส่งผลต่อหน้าที่การงาน และที่สำคัญเลยก็คือ ส่งผลต่อการเป็นนักพูด และการดึงทักษะการสื่อสารของเราออกมาใช้อย่างมีสมาธิอย่างมีสตินั่นเองครับ สาม นักอ่านคือนักเล่าครับ ดังนั้นอย่าแปลกใจเลยครับที่นักอ่านจะใช้เทคนิค Storytelling ได้อย่างยอดเยี่ยม เพราะเมื่อเขาอ่านมากเขาก็รู้มาก ก็ถ่ายทอดออกมาได้ดีมากด้วย เช่นเดียวกันกับหนังสือดีๆเล่มหนึ่งนั่นเอง สี่ คนอ่านหนังสือมักมีวิสัยทัศน์กว้างไกลครับ รู้วิธีการแก้ปัญหา มีไหวพริบ เวลาเกิดปัญหาบนเวทีก็จะสามารถแก้ไขสถานการณ์ได้อย่างยอดเยี่ยมนั่นเองครับ ห้า นักพูดที่เป็นนักอ่านมีความจำเป็นเลิศครับ นักอ่านรู้ดีว่าสมองของเราเนี่ยช่างยิ่งใหญ่เหลือเกินครับ สามารถกักเก็บความรู้และเรื่องราวไว้ได้อย่างมากมาย เมื่อเราอ่านเยอะย่อมทำให้หน่วยความจำสมองของเราเนี่ยทำงานได้ดีเยี่ยม ด้วยเหตุนี้ครับ นักพูดที่เป็นนักอ่านจึงมีความจำเป็นเลิศนั่นเองครับ และข้อที่หกครับ นักอ่านเป็นคนรอบรู้ครับ เพราะเวลาอ่านหนังสือเขาไม่ได้อ่านแค่ให้จบๆไปนะครับ แต่เขาเลือกดึงสิ่งดีๆที่เป็นประโยชน์จากหนังสือเล่มนั้นออกมาใช้ นักอ่านจึงพร้อมเสมอเมื่อถึงเวลาต้องพูด สามารถดึงเอาทุกองค์ความรู้นำมาใช้ประกอบการพูดได้อย่างยอดเยี่ยมนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้แล้วว่าการอ่านมีความสำคัญต่อการเป็นนักพูดที่ดี นักพูดที่ยอดเยี่ยมของเราขนาดไหนแล้ว เราต้องลุกขึ้นมาพัฒนาตัวเองให้เป็นคนที่รักการอ่าน ชอบศึกษาค้นคว้าหาความรู้ให้มากยิ่งขึ้นแล้วใช่ไหมครับ